สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บคะน้าฝรั่งนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ยอดงามๆ หลายคักค่ะ หลายหลายพุ้นน่ะ มีแต่ยอดงามๆเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หลายคัก เก็บเก็บเก็บ บ่ได้เอาถุงมือมาเด้อค่ะพี่น้อง งามๆค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ย ฝนสิตกพี่น้อง เบิ่ง เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆเด้อค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งค่ะ ป๊าด งามคัก ค่ะพี่น้อง งาม งาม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  โอ้ย ลมแรงก็ต้องขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง ไปค่ะ โอ้ย ฝนตก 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 เปียกฝนแน่ๆ ทั้งฝนทั้งลมค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด ยอดงามๆค่ะ ของสวยเลือกได้นะคะทุกคน เยอะมาก ไปค่ะ ลมแฮงก็ต้องขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ตายแล้ว ลมแฮงคักค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกพร้อมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เบิ่งค่ะ ป๊าด หลายคักพี่น้อง หักเอาโกะโกะโลดค่ะ <laughs> โอ้ ถุงอยู่เทิงรถกะตา ป๊าด พุ้นพี่น้อง หลายคักค่ะ เบิ่งค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก ฝนตก ไปที่รถ ยังบ่ทันพอเด้อค่ะ เดี๋ยวเก็บอีก เดี๋ยวเก็บอีก เบิ่งค่ะ ยอดงามๆ Hvorfor tager du det? Hvorfor du ikke kører den vej? ได้มาแค่นี้แหละพี่ๆเพื่อนๆ ฝนตก โอ้ย สะออน เก็บไม่ทันค่ะ ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่นะคะทุกคน ดูค่ะ กำลังจะออกดอกนะคะทุกคน เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทัน ฝนตกลมแรง อันนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ เลยปิดไว้แล้วก็ไม่ได้ลงค่ะทุกคน ยอดงามๆ แหมพี่น้อง ข่อยละสะออน งามหลายค่ะ งามหลาย เบิ่งค่ะ ยอดอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง หลายหลายหลายคัก เบิ่ง อ่อนๆ พี่น้อง สิไปเก็บใหม่อยู่ค่ะ แต่คงบ่แม่นมื้อนี้ดอก เดี๋ยวไว้วันเสาร์หน้าฉันมาอีกอะ จั่งค่อยไปเก็บใหม่ค่ะ เพราะว่ามัน มื้อนี้ฝนตกทั้งมื้อ แล้วก็วันเสาร์หน้านี่ก็วันเกิดพ่อใหญ่เนาะค่ะ ก็สิได้มาอีก เบิ่งค่ะ เพิ่นกำลังแตกไอ้นี่ออกข้างๆ แตกแขนงออกข้างๆ งาม งามหลายค่ะพี่น้อง งามอีหลี หวานเด้อค่ะนี่ ต้มอ่อนๆ กินกับแจ่ว กินกับน้ำพริก ผัดกับน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะพี่น้อง ได้มาหลายอยู่ค่ะ กำใหญ่อยู่ ฟ้าวเก็บเนาะ ทั้งลมทั้งฝน ทั้งลมทั้งฝน ก็เลยต้องฟ้าวเมือค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ งามงาม เบิ่งดอกเพิ่น งามอีหลีค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ แอดนัดลงคลิปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้เด้อค่ะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much. สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> ได้พอผัดค่ะทุกคน ได้พอผัดพอต้มนะคะ เพราะว่าฝนตกลมแรง ถ้าใครดูคลิปก็คงรู้ค่ะ ว่าฝนตกลมแรงมาก สวยงามจริงๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ